สวัสดีบ่าวนนท์ถึงไวบ่าวนนท์มาฮอดออกมาตั้งแต่ตีสามแม่ตีสาม นะครับเพราะว่าบ่าวนนท์เก็บของเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไล่สดแล้วแล้วนะครับก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกลับมาก็มาเก็บของหนึ่งเขามาเก็บของหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเก็บของขึ้นรถ นะครับแล้วก็เก็บของครัวขึ้นรถแล้วก็บ่าวนนท์ก็ขึ้นรถเพราะว่าบ่าวนนท์มากับรถบัสหมอลำรถบัสอาจารย์นักดนตรีแล้วก็เดินทางออกมาเลยนะครับ บ่าวนนท์จะเป็นคนเดินทางไปหน้างานก่อนสู่สู่มือนะครับไปถึงหน้างานก่อนเพื่อนเลยเพื่อว่า ต้องมาประสานงานติดต่อทางเจ้าภาพมาถึงอันดับแรกคือการปักหมุดหน้างานครับเพื่อให้ทีมงานที่นำหลังนะครับเพื่อนก็สิได้มาตามหมุดที่บ่าวนนท์ปักนะครับในแต่ละวัน นะครับในแต่ละมือแม่ทำบุญแล้วแม่อย่างน้อยแม่ทำบุญแล้วเดี๋ยว แม่วิไลโตชมพูสาธุผู้เป็นเจ้าของที่นาเป็นราคาที่ดิน ขอให้แม่ไม่อยู่ไม่กินบ่อึดบ่อยากเด้อ มามาฮอดแล้วแม่สวัสดีแม่จำรัดป้าทำบุญไปแล้วสาธุครับ สาธุสาธุ สายของบาวนนเด้อผู้จัดใจดีอีหลีครับเมื่อคืนแมนครับผู้จัดใจดีมากเลย สำหรับผู้ที่ยังบ่ร่วมบุญนะครับหรือว่า มีไลฟ์สดบ่จ้ามื้อนี้ขอนอนครับบ่าวนนนอนนะครับ ฝนก็คือสิตกบักกะบกก็คือสิโรนแม่แม่สวัสดีจ้าหมอรำหมอนอนเสียงรอเป็นหมอทุกคนเลยใจเกินร้อยแม่วันเพ็ญคำใบสีมากอดมากอดแม่มากอดจักบาทดูเจ้าคือย่องข่อยคักแท้ ปีหน้าสิรำทำนองพิษณุโลกให้ฟัง ไปหัดล่ำก่อนนะครับฤดูกาลหน้านะครับพบกับบอนนท์ ในรูปแบบ ใหม่เนาะบ่รู้ว่าปีหน้าคือปีหน้านี่ตั้งใจว่าที่ขึ้นฉากน้ำเพิ่นอยู่แล้วนะครับแต่ปีหน้านี่ จักสิอยู่ไปอยู่ตำแหน่งใดนะครับก็คือสิเป็นตำแหน่งเก่านั่นละวะ อยู่กับเมรัดแสบนัวคอเมรัดนั่นละ จังสิได้เบิงหันเบิงนี่ ซอยหัวหน้าน้ำพร้อม สวัสดีแม่อิ่มอิ่มครับแม่เครือวันครับ สวัสดีหกร้อยท่านแล้ว สาธุผู้เป็นเจ้าของที่นาเป็นราคาที่ดินเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าไร่เก้าสิบเก้าตารางว่าขอให้ผู้เป็นเจ้าภาพขอให้อีแม่ผู้เป็นเจ้าภาพ เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราคาที่ดินมีที่อยู่ที่กิน บ่อึดบ่อยากเดินทางไปทิศทั้งแปดมีแต่เทวบุตรเทวดานำซอยตลอดสอดสุดทางขอให้พบคนใจดีใจงามครับบ่ให้พบคนซัว คนหมอง มีลูกเต่าเราหลานให้ได้เป็นข้าราชการกินเงินบันเม็ดบันนานมีลูกเต่าเราหลานก็อย่าบอกดื้อบอกยากเด้อผู้เป็นเจ้าของที่นาเป็นราคาที่ดินเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าไร่เก้าสิบเก้าตารางวา นะครับเอาเอาโจ๊กแม่นะครับบอนนมีมือนี่มืออื่นนะครับแล้วก็บอนนก็สิอยู่พิษณุโลก แล้วก็ไปเมืองเลย ไปเบิ่งร้านอีกจักหน่อยนะครับเอาโจ๊กแม่นะครับจังสิได้ให้พรกันพี่น้องกันสิได้ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่ร่วมบุญแล้วแม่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 สมพรแสงห้วยไผ่นะครับเจ้าของ อ่าที่ดิน อ่าเป็นเศรษฐีที่นาราคาที่ดินเก้าสิบเก้าไร่เก้าสิบเก้าตารางวาแม่ประจงจิตครับฝนตกไหมอยู่ชมพร้อมกันเลยครับบรรยากาศตอนนี้สวัสดีครับแม่ฉลองโทนหงสาครับแม่อิ่มอิ่มแดดร้อนไหมฮ้อนครับแม่บอนนถึงบ่อยากยางออกจากโฮมโอนผ่านเซเว่นได้ไหมครับแม่นิ่มนวลคำสะอาดได้ครับ หมอสิทธิ์ว่าสิเข้าไปหาก็บ่ได้เข้าไปเพิ่นว่าบ่นนคนเหมืองแพคนหน้าเหี่ยวแท้ๆแนว ขออนุญาตเดินตากแดดภาพพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโอ้ยมาฮอดอีสานแล้วอีสานบ้านเพิ่นเด้อบ่แม่นอีสานบ้านข่อย บ้านข่อยอยู่พิษณุโลก มาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วโอ้ยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพี่น้องข่อยดีใจหลายได้กลับอีสานนี่มองอยู่มองเศร้าบ่อึดบ่อยาก ถ้าไปกรุงเทพก็ลำบากน้ำก็บ่ได้อาบเป็นบางมื้อ กินข้าวกับหยัง
เราของทางครับ
ปลาก็ได้กินปิ้งปลาไหม
โอ้
ปลา
เมื่อไปจับปลาภาษาอยู่บ้าน
ไปเอาปลามาแต่เหิง
โอ้เขาไปบ้านเขาอยู่
ปลา คนว่ากินข้าวแล้วพ่อกระดำพ่อม
มันรู้ลานเขาอีก
อนุโมทนาบุญครับยี่สิบแปดบาทยี่สิบแปดไร่ยี่สิบแปดตารางวา ผู้ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดสว่างมงคลครับ นี่คนวอยกำลังกินข้าวขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราคาที่ดินครับมีที่อยู่ที่กินบ่อึดบ่อยาก เงินไหลน่องท่องไหลมากคือคล้องน้ำไหลมิใส่บ่ได้ขาดสายได้แม่ นะครับให้เทวบุตรเทวดาเจ้าทีเจ้าทางเทวดาอาหักปกปักรักษาอยู่บ้านดอกไม้นะครับอนุโมทนาบุญน้ำพีน้ำนองผู้ใจดีใจงามสู้ผู้สู่คนบาทหนึ่งเบาน้นก็เอา ว่าแต่พี่น้องโจกมาห่วมบุญมาแปรบุญตืมกันครับ แดดฮ้อน ไปกินข้าวน้ำเขาไหมหำ กินมาแล้วตี ไอหนึ่งแล้วเมื่อบ้านไป โอ้ยคือบสู่ซอยกันอีกหางานหนึ่งไหม เนาะ ขออนุญาตหลบ แดด เดี๋ยวผิวสีเสีย <laughs> เดี๋ยวสีดำพี่น้อง นะครับเดินเดินทางมาฮอดสีฮอดแล้วร่วมทำบุญไปแล้วครับแม่นัทราดา บุตรช ราบอสาธุอนุโมทนาน้ำอีเมคอยผู้ใจดีใจงามผู้มีใจประเสริฐรวมบุญห่วมบุญกับทีมงานคณะหมอลำใจเกินร้อยห่วมบุญกับ